สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเขยสุรินทร์ Channel ครับผม พบกับผมเช่นเคยครับบ่าวแหวนะครับเนาะ วันนี้ได้มือสันวันดีเข้าสวนครับผม นี่ครับเข้าสวนทุเรียนเฮา ต้นใหญ่ครับผมพี่น้องครับนี่ ครับต้นใหญ่ นะครับเนาะ <coughs> มื้อนี้สิมาทายให้พี่น้องได้เบิ่ง ความรู้เคล็ดลับที่ไม่รับนะครับเนาะ นี่สวนเฮา ครับผมเคล็ดลับที่ไม่รับนะครับเนาะ อยู่ในสวนคือหยัง เคล็ดลับที่บ่รับก็คือว่าหนึ่ง อ่า ปลูกทุเรียนได้ให้เป็นหน่วยนะครับเนาะ ปลูกทุเรียนได้ให้เป็นหน่วย คือว่าปลูกจังใดให้เป็นหน่วย ปลูกแบบ ธรรมชาติแบบอินทรีย์ธรรมชาติ บ่มีทางที่จะเป็นหน่วย เป็นไงครับแต่ว่าจังใดก็ร่วงโลนครับผม ร่วงโลน อ่าร่วงโลนเพราะว่าหยัง คือทุเรียนเป็นพืชที่ เอ่อ ผมว่าเป็นพืชที่อ่อนแอนะครับเด้อ อ่อนแอต่อโรคต่อภัยนะครับเด้อ อ่าครับผมอ่อนแอต่อโรคต่อภัยแห้งอีหลี เพราะหยัง แค่เขา โดนใน หน้าฝน อ่าน้ำเลี้ยงเขาเสียเนี่ยรักษาจนเนาะครับพี่น้องเนาะ ทั่วสิเขาฟื้นขึ้นมาได้เนาะครับเนาะ เบิ่งดูแลยากอีหลีครับ นะครับนี่ ต้นเขาก็ต้นใหญ่อวบอุดมสมบูรณ์ หลายครับผม อ่าต้นอุดมสมบูรณ์หลายครับผม อ่านี่ครับ คือว่าเป็นหยังเฮ็ดยาก คือทุเรียนเนี่ยครับ ต้องเฮ็ดใบที่หนึ่งใบที่สองใบที่สามต้องเฮ็ดใบให้เขาได้นะครับเด้อ ถ้าเฮ็ดใบบ่ได้นี่ ทุเรียนเฮานี่บ่มีทางที่จะเป็นหน่วยได้เด้อครับเด้อเพราะว่าหยัง เฮ็ดใบบ่ได้สมมุติว่าเฮาสิเอาดอกเขา เฮาสิเอาดอกเขาแต่ว่าเฮาเฮ็ดบ่เป็น เฮาให้น้ำผิดจังหวะ จากที่เป็นช่อดอก ก็สิเป็นใบอ่อนนี่ครับ เนี่ยใบอ่อนน้ำตาลเนี่ยก็คืออันนี้สิเป็นช่อดอกเขาเด้อครับเด้อหมู่นี่ แต่ว่าให้น้ำผิดจังหวะเมื่อใดปุ๊บ มันมาเป็นช่อดอกนะครับเด้อมันจะเป็นมันจะเป็นใบอ่อนเลย อ่าใบอ่อนมาทันทีเลยครับผม นี่ครับเคล็ดลับ ที่บ่รับ นะครับเนาะถามว่าเฮ็ดยากบ่ ถ้าเข้าใจก็บ่ยาก นะครับเนาะถ้าเข้าใจไม่มีคำว่า ยากลำบากครับผม นั่นแหละครับ โอ้สวนนี่ก็สิต้นใหญ่เติบแล้วครับเด้อนี่ ครับมีหลายต้นอยู่แล้วครับนี่ หมู่ใหญ่ๆแล้วก็จะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบต้น นี่แหละครับ หมู่ความสิเป็นหน่วยแล้วครับเด้อเป็นลูกครับผม นั่นแหละครับมีคนถามว่าโอ้ ซ้ำปลูกทุเรียนผู้ใดปลูกก็ได้ดอก ผมกล้าท้าเลยครับเด้อ ผมกล้าท้าทดลองเลยว่าคำว่าไผปลูกก็ได้ไผปลูกก็ขึ้น ผมกล้าท้าเลยครับ อ่าผมกล้าท้าเลย คันคุณเฮ็ดได้นะ ผมยกนิ้วให้เลยครับผมสรรเสริญยกให้เลยครับผม แต่ว่าเท่าที่เฮ็ดมา หรือว่าเท่าที่อ่าเบิ่งมา อ่าเฮ็ดยากอีหลีครับ ขนาดผมบ่แม่นคนเฮ็ดได้ครับเด้อ พอเราเป็นคนเฮ็ดคนดูแล เฮาแค่ได้ศึกษาตามพอนะครับเนาะ อ่าดูแล ซึ่งกันและกัน นั่นแหละครับ คือในสวนเฮานี่จะเป็นเกษตรผสมผสานครับบ่แม่นว่าปลูกแต่ทุเรียน อ่าบางคนก็ว่าปลูกแค่ซ้ำปลูกทุเรียน หวงให้เข้าสวน บ่ได้หวงครับ เพออย่างทุเรียนมันคืออ่อนแอ คุณมาคุณก็จับใบเอออยากถ่ายรูปจับใบดึงใบนะครับเนาะสำหรับคนที่เขาไม่ได้จับใบดึงใบ เฮาบ่ได้หวงบ่ได้ว่าแต่ว่าถ่ายรูปได้ บ่ว่าครับแต่ว่าจับใบดึงใบเขาเฮาก็รักษาเขาอยู่เพราะอย่างบางต้นฟังพูนใบใหม่ครับต้นผลใบใหม่ ต้นปีที่แล้วก็ใบใหม่นะครับเขาต้องรักษาจนครับตัวมันเสียหายนะครับเนาะ นั่นแหละครับเขาก็เลยว่าเป็นอย่างคือต้องประคบประหงมดีแท้ ปลูกทั่วสิใหญ่ครับ ใช้เวลาหกเจ็ดปีเนี่ยครับนี่ครับหกเจ็ดปีทั้งนั้นนะครับ หกเจ็ดแปดปีนี่ทั้งนั้นนะครับถึงจะได้ขนาดนี้ อ่า นั่นแหละครับ อย่าบ่นคำว่าโอ้ยซ้ำทุเรียนซื้อกินก็ได้ดอก แมนครับอันนี้ผมเห็นด้วยครับซื้อกินก็ได้ คำว่าซื้อกินก็ได้ผู้ใดก็ซื้อกินได้นะครับแม่นบ่ครับ แต่ว่าการที่เฮามีต้นทุเรียน เฮาเห็นมันออกหน่วยออกผล ออกผลผลิตนะครับเนาะ ออกผลผลิตมาเฮาก็เลยโอ้ยบ้านเฮาก็ปลูกได้คือกันนะครับเนาะ อันนี้อยู่ภาคอีสาน อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ ครับผม ปลูกสุยางครับผมแต่ว่าเฮาอย่าไปปลูกหลาย ปลูกสี่หาต้นเฮาดูแลถึงครับผม ผลไม้ภาคกลางภาคใต้เอามาปลูกเบิด อ่าภาคเหนือจังซี่เอามาปลูกครับ หมู่เป็นหน่วยก็มีครับบ่แม่นว่าทายให้เห็นเฉพาะตอนเป็นหน่วย ตอนเราเป็นหน่วยก็ทายเห็นเนี่ยครับเนี่ยต้นเป็นจังไดครับผม นะครับเนาะ นั่นแหละครับอยากให้พี่น้องเข้าใจนะครับเนาะว่า เออ เป็นอย่างคือหวงบ่ให้เข้าสวน คือช่วงนี้เฮาก็พักสวนเพราะว่าเฮาดูแลเฮาจะเอาเฮาจะเอาดอกเขา อ่าตอนนี้กำลังสิอ่าซื้อ อ่ายา มาใส่เขาเพื่อหยังครับเพื่อบำรุงใบเขาให้ใบแข็งแรงได้ใบที่สามเพื่อจะเขาจะออกช่อดอก แต่ว่า โอ้ยโทษทีแต่ว่า การที่เสียดอกเขานี่ เขาต้องเบิ่งจังหวะให้ดีๆนะครับเด้อ ให้น้ำพิษเมื่อไรปุ๊บ ดอกบ่เป็นเป็นหยอดมาแทน ต้องเฮ็ดใบใหม่อีกครับ เริ่มต้นใบใหม่อีกครับผมเสียเวลาอีกหลายรอบนะครับเนาะ นั่นแหละครับผมก็เลยว่าเป็นอย่างทุเรียนถึงเฮ็ดยากนี่ครับเฮ็ดยากอีหลีครับผม เออเฮ็ดยากอีหลีครับผม แล้วก็มาถ่ายพี่น้องได้เบิ่งคือเก่าครับในสวนเฮาเนี่ยแหละครับ นี่ครับที่ผมถ่ายมาถ่ายเบิ่งที่อัปเดตเบิ่งพอหยังคือ มีหลายคน หลายคอมเมนต์ก็ถามผมคือเก่าครับว่า ทุเรียนปลูกจักปีเป็นหยังเอ่อ คือบ่ให้เข้าสวนแน่ ผมก็อยากให้เขาอยู่ครับแต่ว่าช่วงนี้ผมขอพักไว้ก่อนเพราะผมจะเอาดอก เขานะครับเนาะ มาเห็นบ่ต้นนี้เป็นโรคเห็นบ่ครับนี่ เห็นบ่ครับเป็นก้านธูปเป็นแห้งๆเห็นบ่ครับนี่ เห็นบ่ครับนี่แห้งเห็นบ่ครับนี่ มันเป็นโรคมันเราต้องรักษาเขาอีกหลายครับผมเนี่ยมันบ่แม่นว่าสิเอ่อปลูกจังไดก็ได้กินบ่แม่นเด้อครับเด้อ ทุเรียนนี่ ผมกล้าท้าเลยว่าปลูกให้ก็ได้กินนี่ เป็นไปบ่ได้หรอกครับ กันว่าปลูกจังไดเป็นแอนปลูกจังไดก็ได้กินนี่ เขาปลูกอ้อมบ้านอ้อมเมืองทั่วบ้านทั่วเมืองหรอครับ แม่นบ่ครับ เขาปลูกทั่วบ้านทั่วเมืองแล้ว นี่มันเพราะมันเฮ็ดยากนี่แหละครับ นี่จะเป็น โรคอ่าเพลี้ยไฟ หนอนกิน นะครับเนาะ สารที่เขาสิมาราดเพื่อจะให้เขาออกดอกออกหน่วยเพื่อให้ใบเขาแข็งแรง อ่าใบที่หนึ่งที่สองที่สามเห็นว่าใบนี่ใบที่สาม จะเริ่มเขาเริ่มสะสมอาหารเขาต้องเฮ็ดใบถึงแต่เนิ่นๆนะครับเนาะ อ่าบางคนว่าโอ้ย ซ้ำทุเรียนนี่แหละครับผมผมบ่มักคำเดียวนะครับว่าคำว่าซ้ำทุเรียนผมอยากให้ อยากให้ศึกษาเบิ่งก่อนนะครับเด้อว่ามันมันง่ายหรือมันยากเนาะครับเนาะ อันนี้บ่ได้ว่าผู้ใดนะครับเด้อบ่ได้ บ่ได้สั่งผู้ใดหรือบ่ได้ว่าผู้ใดแต่ว่าอันนี้อธิบายให้ฟังว่า มันเฮ็ดยากอีหลี เป็นหยัง เจ้าของสวนแท้ๆที่เขามีทุเรียนเป็นร้อยๆต้น เขาถึง อ่าอัพราคาได้เพราะหยัง การดูแลทุเรียนหนึ่งต้นนะ หนึ่งต้นก่อนจะออกผลผลิตเนี่ยอย่างน้อยคุณต้องลงทุนแล้วประมาณต้นละสามพัน ถ้าร้อยต้นคุณว่าเป็นเงินจากบาทครับ อ่าตีไปเลยครับร้อยต้นเงินจากบาท ยาก็ว่าเป็นถึกถือเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ อ่านั่นแหละครับ ก็สิมาอธิบายพี่น้องให้ฟังกันแหละว่า มีคนถามว่า เอาดอกทุเรียนเอายากบ่ก็ ยากครับเพราะว่าหยัง ให้ถึกจังหวะ ก็เป็นดอก ให้น้ำบ่ถึกจังหวะ ก็เป็นบ่เป็นดอกเป็นยอดอ่อนในเนาะครับเนาะ นั่นแหละครับลองเบิ่งครับผมลองเบิ่ง คำว่าลองบ่มีผิดบ่มีถูกจริงครับแต่ว่า อ่าการที่เขาลองแล้วอันใดที่ว่าเขาว่าเออ คือว่าเป็นคือจังของเพิ่นอ่ามาผมมาศึกษากับผมได้ครับหรือว่าทักมาในช่อง YouTube บ่าวแว้เขยสุรินทร์ Channel ได้ครับผม เห็นบ่ครับนี่ ตัวน้องก็สีใหญ่อวบใหญ่ อ่านี่ครับ ต้นนี้เป็นหน่วยปีที่สองที่สามแล้วครับนี่ เนี่ยครับนี่ อ่าเป็นหน่วยแล้วเห็นบ่ครับนี่ บัวน้ำมันนี่กันให้บ่ถือจังหวะนี่ แล้วเขาตัดออกนี่เพิ่นเห็นบ่ เนี่ยถ้าน้ำมือขึ้นฝนตกกันน้ำถือบ่ถือจังหวะปั๊บ เห็นบ่ครับตายหน่อยนี่สิออกเป็นแล้วเด้ คันบ่ถือจังหวะนี่ออกเป็นใบอ่อนเลยครับนี่ อ่าเนี่ยนะครับ มันบ่ได้เฮ็ดง่ายอย่างที่เฮาคิดนะครับเด้อแต่ว่ามันก็บ่ได้ยากดอกถ้าเฮาถ้าเฮาเข้าใจแล้วเนาะครับเนาะ บักเงาะก็ ต้นใหญ่ เขียวใบดำตึ๊บเลย พุ่นทางพุ่นก็แต่งตัดปลายลงหล่นนะครับเนาะ อ่านั่นแหละครับ ก็ มีประมาณนี้แหละครับทุเรียนก็บ่ได้หลายครับแต่ว่า แค่นี้ก็ดูแลแบบ ยากนะครับลงทุนหลาย เพราะว่าลงทุนหลาย การที่ซื้อกิน อย่าไปต่อราคา พ่อค้าเขาเลย โลละร้อยกว่าบาทสองร้อยบาทซื้อกินเลยครับพี่น้อง มันเฮ็ดยาก อืม มันเฮ็ดยากอีหลี ครับผม นี่ครับนี่คือย่ำคำอยู่หลัง ร้านกาแฟข้าวต้มตาคาเฟ่เฮา คือเก่าครับผมพี่น้องคือเก่า อ่า นี่ครับนี่เห็นป่ะครับ ร้านข้าวต้มตาคาเฟ่เฮาคือเก่า นี่เขามาเบิ้งครับผม นี่ครับผม นี่เขาเฮาเห็นว่าเขาก็งามอยู่เลยครับพี่น้อง อืม นี่ครับเขาก็งามอยู่พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย นั่นแหละครับ ฝากพี่น้องเขาเบิ่งแล้วกดแชร์กดไลค์กดติดตาม ให้ช่อง YouTube บ่าวแว้เขยสุรินทร์ Channel นะครับเด้อ อ่าเนี่ยครับหน้าบัวเฮาบัวก็เริ่มงามแล้วครับพี่น้อง โอ้หนาเติบเลยกินฝักมีฝากมีหมากมี ฝัก บัวชัดบัวหยังนะครับเนาะผม โอ้ งาม เขาก็เคี้ยวชอุ่มนะครับเนาะ อ่านั่นแหละครับ บรรยากาศดีดีครับผม อืมนี่ครับ อ่า นี่แหละครับอันนี้ก็ต้น ดินจีจากสิเป็นหน่วยให้บ่ครับพี่น้องปีนี้ ดินจีนะครับเนาะ อ่าเดี๋ยวครับคือวันนี้สวนนี่ก็เขียนป้ายไว้เลยครับ พักสวนงดเข้าชมพ่อยังครับ เอาจะรอทุเรียนออกหน่วยก่อนออกดอกก่อนเดี๋ยวให้พี่น้องได้ชมแน่นอน นะครับเนาะได้ชมแน่นอนครับผม ได้จับจองลูกหน่วยมันแน่นอนครับผม นะครับเนาะ สำหรับวันนี้บาเวจะขอลาไปก่อนครับผม นี่สวัสดีครับ